สวัสดีครับ ผมอาจารย์สุรพินโญนะครับไอ้นี้จะเป็นการขนส่งลูกปลานะครับ ไร่พอเพียงตามไร่พ่อไร่อาจารย์โยเนี่ยจะขนลูกปลานี่ไหมมีออกซิเจน มาก่อนจะลำเลียงจากอีกบ่อนึงมาลงบ่อปูนแยกขนาดนะครับ นี่ตักขึ้นมางี้ เท เสร็จ นะ เทเสร็จก็ประมาณนี้กอง นี่กองดาบแรกนะครับมันมีหลายดาบอยู่ ครั้งหนึ่งครั้งสอง อันนี้เดี๋ยวจะไปลง YouTube นะครับ คนที่สนใจลูกปลานะครับนี่เป็นพันธุ์ชุมพร1แปลงเพศแล้ว 95-98% จะเป็นตัวเมียเกือบทั้งหมดนะครับ การขนส่งมีผลนะครับ บางคนตีปลามาเสร็จฟาร์มต่างๆ ตีปลาเสร็จ เราไปส่งให้ลูกค้าเลยไม่ได้นะมันต้องเอามาไว้ที่บ่อปูนทุกวัน2วันให้จนมันแข็งแรงดีครับ ใส่ถังมาก็มาลงนี้ ลงนี้เสร็จปุ๊บเอาตัวเล็กออกไป แล้วก็เอา ก็ไอตัวใหญ่ก็มากอง แล้วพรุ่งนี้ก็มากองอีกรอบนึงครับ นะดูนี่ ครับ เดี๋ยวผมลงใน YouTube เนี่ยการกองปลามันได้คุณภาพถึงเวลาคนเอาไปเลี้ยงอ่ะ อัตรารอดมันสูง เลี้ยงไปมันก็ได้กำไรมันต้องละเอียดจากก็ขั้นที่1ขั้นที่2มาจากฟาร์มก่อนฟาร์มที่เรื่องแม่พันธุ์อะไรพันธุ์แล้วก็การขนย้ายลูกปลามันต้องให้แข็งแรงคนไปปล่อยปลาบางทีปลาไม่เป็นไรแต่ไปปล่อยปลาผิดก็น็อกมันก็ตาย ลงเป็นหมื่นตาย 5,000 6,000 ก็ขาดทุนก็ท้อใจ เห็นไหม นี่ปลาก็จะมาเข้ามาอย่างนี้ กองเศษอะไรเยอะแยะ ครับ อันนี้จะลงให้ดูเฉยๆนะฮะเนี่ย แล้วก็มากองตัวที่เล็กก็จะออกไปอย่างนั้นเล็กออกไป นะครับ โอเคนะครับ ติดต่อถ้าเกิดใครจะสั่งลูกปลาก็ติดต่อมาได้ที่ YO 25191602 นะครับ หรือพิมพ์คำว่า สุรพินโญ พลาพลมาที่ Google หรือ Facebook หรือใน YouTube ได้เลยนะครับ นี่ผมจะดูว่าขั้นตอนมันละเอียด ถึงเวลาคนเอาไปเลี้ยงก็ตาล้อมก็จะสูง นะครับ อันนี้ได้ลง YouTube อันนี้เขาเรียก การขนย้ายลูกปลาหมอชุมพร1นะครับ เห็นไหมขั้นตอนเยอะ แต่ว่าเราทำละเอียดจากตรงนี้พอถึงไปถึงเวลาเราไปส่งลูกค้ามันไม่ปวดหัวที่หลังเขามีตายมีอะไรโอ้โหเราก็เหนื่อยใจไอ้เนี้ยเราทำของเราไว้อย่างเงี้ยอย่างดีที่สุดแล้วอ่ะ
ใจมันจะตายนะ ใจมันจะตาย
ดูเนาะ นี่เขาเรียกการขนย้ายลูกปลาหมอ ที่กินฮอร์โมนครบแล้ว เพื่อเอามาขึ้นบ่อซีเมนต์อีกทีนึงนะครับ
ตายกันทีเดียว
โอเค